กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังรับชมในการเล่น ซี ที วี เกม Channel กันนะครับ วันนี้ ก็อยู่ในเกม Minecraft เซิร์ฟเอ่อเลเวลล็อกกันนะครับ แขกรับเชิญมีใครบ้างครับ แนะนำหน่อยครับ
สวัสดีครับผมชื่อน้องภูมินะครับผมอยู่
คนต่อไปครับ
อยู่ ชื่อ
เออ
ชื่อว่าสกินเตอร์ครับผมครับ
ต่อไปครับ คนต่อไป
โอเคไอทีครับชื่อโอ๊กง่ายๆสบายสบาย
น้อง
คนต่อไปครับ
เดี๋ยวฟังน้องโอ๊คเพิ่มเติมคือเกม
พี่ไดอ่ะ พี่ไดอ่ะ
คุณได้อาจจะเอา
สวัสดีทุกผมก็เป็นใครผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ครับ
เอิ่ม เอาแค่นั้นก็ได้
<laughs> พูดแค่นี้ก็
แต่
ตอนนี้ก็มีคนหนึ่งครับ
พอละ
สองห้าแปดนะครับ พี่ฟิวนะครับ
ไม่ตอบ
ฟิวริโครงฟิวฟิว
พี่แกเขาไม่มีไมค์นะครับ ต้องทำใจฮะ
ทำใจแป๊บ
ถ้าพี่แกเขามีไมค์เราจะอัดคลิปได้สนุกยิ่งขึ้นนะฮะ
ครับผม นะครับผมมันคือวันนี้นะผม
พี่ฟิวไปซื้อไมค์มาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 บอกท่านผู้ชมก่อนไหมว่าอัดไปแล้วกี่รอบ
ฮะ อัดไปแล้วประมาณสิบรอบครับ
หลายรอบแล้วครับ เสือไฟเสีย
แล้วบอกด้วยทำไมถึงไม่ได้
ไฟล์เสียครับ คำเดียวพูดง่ายๆไฟล์เสีย
โอ๊กไฟตก โอ๊กโอ๊กไฟตก จะจะ
ตอนนี้มากันแล้วนะครับตอนนี้
เฮ้ย เด้เดี๋ยวพี่จะไปปิดทองหลังพระอีก
สี่
<laughs> กูจะไปปิดทองหลังพระ
พี่อะไม่ต้องปิดทองเลย
พี่ได้จะไปขุดทองหลังพระ
ปิดทองหลังพระ
ขุดทองหลังพระ
โอ๊ก โอ๊ก
โอ้เป็นทองแล้ว
นะพี่
โอ๊กดูโอ๊กนี่คือวีรกรรมอันใหญ่หลวง
ก็
<laughs> ตกเฉยเลย
ตอนนี้เราก็แย่งแย่งอิดคุณภูมิกันนะครับ น้องภูมินะแล้ว
แหวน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 
<laughs> มารวมอะไรตรงนี้กันเนี่ย
แหวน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 เข้าตัวผมหมดเข้าตัวผมหมดเลยอ้าวเดี๋ยวครับเดี๋ยวพร้าวมะพร้าวแก้วเอออ้าอ้า
มะพร้าวหวานไม่มีเลยหรอกมีแต่มะพร้าวแก้วมันแข็งไปไหมลูก
ไม่มีพี่
อ้าว music มาหน่อยแล้ว music
ตืด
รายการไม่อยากติดลิขสิทธิ์
ตืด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 
เอาเข้าไปลูก
รายการว่าจะติดลิขสิทธิ์แน่เลย
ไม่เป็นไรอ่ะ ท่านผู้ชมชอบท่านผู้ชมก็ไปบอกไอ้เจ้าของ YouTube นะคะว่าอย่าเอาลิขสิทธิ์มาอ้า
เราเอาลิขสิทธิ์มาอ้างนะฮะ
ลาก่อนโลกอันแสนสวยงาม
โอ้ย ขอ
มองหน้าทำไม
ขอขอ
<laughs>
ไม่ เอา
เฮ้ย เฮ้ย
มันแตกไวเกิน ไปเร็วลูกลูกภูมิลูกภูมิไปเร็ว
พ่อครับพ่อครับพ่อ
อะไรลูก
พ่ออยู่ไหนลูก
เพลงพ่ออินดี้ไหมลูก
เฮ้ยพ่ออยู่ไหน พ่ออยู่ไหน พ่อที่ขุดมาหน่อยพ่อ
เพลงพ่ออินดี้ไหมลูก
ดีไหมลูก
ลูก
พ่อขอที่ขุดหน่อยพ่อ
เงินพ่อมีหกก้อนลูก
เอ้ยสีน้ำเงินแตกแล้วไปจัดการมันดิ
เอา
ใครมาเปิดเพลงเดี๋ยวรายการติดลิขสิทธิ์
ไอ้กัปเปอร์เนี่ย
ไม่ติดไม่ติดเพลงก็ญี่ปุ่นเพลงเกาหลีอะไรไม่รู้
โอ้
เพลงเกาหลีไม่มีลิขสิทธิ์
ไม่ได้
ลูกมึงเป็นอะไรไหมลูก
จะตายแล้ว
เอ้ย
ลูกเป็น
พ่อ
เรา
แต๋วค่ะ
เก
เราเป็นสาวเหรอไม่ใช่แหละกูเป็นไปด้วยละ เฮ้ยมึงตีเพื่อนกูตายเหรอฮะ ฮะมึงคิดยังไงที่ตีเพื่อนกูตายฮะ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 อ้าวตกเองเฉยกูไม่ได้ทำนะอ้าวกูทำเว้ยชื่อติดเลย
อืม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 
ไอเหลือง ไอ้แดงใส่เหลือง
เหลือง
ไอเหลืองเฮ้ย
ไอ้
ของเรา มันสู้ของเราไม่ได้เว้ยของเราเขียวเสวย
ไอ้เหลือง
แล้วเกี่ยวทำไม
อย่าขึ้นอย่าขึ้นอย่าขึ้น
อ่ะตอนนี้นะครับ สองต่อสองนะโอ้ ทีมสีเหลืองเราอยู่ทีมสีอะไรนะ
สีเขียวสีเขียว
เขียวเสวยลูก
ครับ
เขยเสวียวเขียวเสวย
พ่อตานี้เราน่าจะจะชนะยากนะพ่อ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เขียวเสมอ
ทำไมอ่ะ
กลับไปลูกเดี๋ยวพ่อจะ
นี่ไง นี่ไง
ไปนั่น
คนมันเยอะกว่าเดิม
แล้วทำไมทองพวกนี้มัน เฮ้ยวันนี้เขียวอ้าวเพื่อนเพื่อนกูเองอาชีพหายยังไง
ไปทำอะไร พ่อไปทำอะไรไปทำอะไร
พ่อลืมไปลูกพ่อเผลอไปตีเพื่อนลูก
อ้าวอ้าว
ศัตรูของกูมีทุกคน
อ้าวพ่อปิดไหนปิดทองหลังพระ
ไม่ปิดแล้วลูกพ่อพ่อกลัวแล้วลูก
ทำไม ไม่มี
กลัวพระจะเจ็บตูด
สู้เขาไม่ได้ไงลูก
ไม่ใช่กลัวพระจะเจ็บตูด
เฮ้ย นี่ได้เจ็ดก้อนละพ่อกลับแล้วลูก
โชว์ โชว์สเต็ปเทพครับ
พ่อ ขอหน่อยพ่อ
ใช่ว่า
แย่งแย่งทองครับ
พ่อเอาที่ขุดมาให้หน่อยพ่อ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่ากูเดินกลับแล้วแม่งเจอธนูสอยตูดตายนะ
พ่อขอที่ขุดหน่อยขุดหน่อย
เอาไปทำอะไรที่ขุดอ่ะ
พ่อ
เปลืองเปลืองไม่ต้องเอา ไม่ต้องเอาเปลือง
โอ้พ่อ
ห้อง
อะไร
ห้อง
ด่าเหรอ
ห้อง ไม่ได้ดื้อ
เฮ้ย
ไม่ดื้อจริงๆ
โอ้เอ็งม่วนเอ้ยเอ็ง
จริง
เฮ้ยชื่อเพลงชื่อเพลงอะไรวะชื่อเพลงอะไรวะ
สนุกมาก อย่าอย่าไม่ได้ลูกเพลงพ่อเหรอ
ชื่อเพลงยายาไม่ได้ลูก
พอบอกสิ
เพลงอย่าอย่าไม่ได้ลูก
คือเพลงอยาก
เดี๋ยวเพลง
ยังไม่ได้แต่งงานจะหย่าได้ไง
ยา
พี่เดี๋ยวผมมาถ่ายศอกเด็ดนะ
เฮ้ย ถ่ายช็อก
ศอกศอก
ไม่ได้เด็กอ่ะ
มันมันเป็นคำใหม่มันเป็นคำใหม่
พูดยาไม่ถูกเลยลูก แล้วทอมันอยู่ไหนหมดเลย
เออเฮ้ยเฮ้ย
แล้วตัวอะไรไล่ตีกูนี่ ไม่ไม่ได้แดกกูหรอกบอกเลยลาก่อนเพื่อน ช่วยกูที เฮ้ยอย่า ไอ้ลูกทรพี
ไปแล้ว
ไอรีทร
เดี๋ยวก่อนเถอะ
พูก ไอรีทรพูก
ไอ้ลูกนิสัยไม่ดีนี่กลับจับตีคนลายเลยเดี๋ยวดู
เดิน
เอา
ตีก้นลาย
เข้าไปที่ศาลา
ตีก้นลายอย่างนี้ต้องแชทและต้องแชท
เฮ้ยเพลงติดลิขสิทธิ์มึงยังเอามาร้องอยู่เหรอ
ลืมไป
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วใครคนเริ่มเปิดวะ ใหญ่รู้เลย
เปิดแล้ว
พ่อขอขอขอที่คุณหน่อยพ่อ
ขอที่คุณหน่อยพ่อ
พ่อ
เดี๋ยวก่อนลูกพอได้
พ่อคิงหยัง
พ่อด่วนเลยพ่อ
โลกใบนี้มันจะโหดร้ายมันจะอยู่ยาก ไอ้เหี้ยกูเริ่มย่อท้อในชีวิต
เฮ้ยเรื่องมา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 
เอา
เรื่องมา เรื่องมา
เรื่องมากเรื่องมาก <laughs> เรื่องมากไม่ใช่เรื่องมานะ อื้ออื้ออื้อเหลืองเหลืองเหลืองอ๋ออ๋อเหลืองเหลืองเหลืองอ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจเฮ้ยดูเหลืองนี่ เฮ้ยมึงนิสัยดีว่ะ
เดี๋ยวนี้ใส่ จะเปิดไหมอ่ะมันหายไปไหนวะ
มันหายไป
เฮ้ยเขียวเสวยอ้าวเพื่อน
เฮ้ยตะเหวียว
พ่อ
ไอ้ที่
พ่อ
เฮ้ยได้จีดอันไปแล้ว
พ่อเลขที่คุณให้หน่อย
พ่อเลขที่คุณให้หน่อย
เดี๋ยวก่อนดิลูกเมื่อกี้กูก็จะเอาให้ให้ลูกนั่นแหละแม่งตีกูตกเลย
เฮ้ยตะเหวียวเหวียวเสวย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเพิ่มพี่เขาเป็นเป็นเพื่อนในกาลีน่า
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเพิ่มเขาเป็น เพื่อนในกาลี
<coughs> เจ็บคอเลย
เจ็บคอเลย
เออ add เลย
ปิ้ว
add เลย
ปิ้ว ปิ้ว
เดี๋ยวเราตั้งชื่อกาลีน่า
เดี๋ยวเราตั้งชื่อกาลีนา
หน้าพี่เขาว่าพ่อ
พี่เขาว่าพ่อ
เดี๋ยวนะ
เอาเข้าไป
<laughs>
เอามาพูดข้าง
ไม่เสียง
เถียงเขาวะ
เถียงเขาวะ
พ่อที่คุณอ่ะ
ที่คุณอ่ะ
ใครมาพูดพองพองพองเนี่ย
<laughs>
ชาติที่แล้วสดใสเกิดเป็นหมา
เดินเข้าไปที่ศาลา
เดินเข้าไปที่ศาลา
คลิปโดนลิขสิทธิ์
ลองจังเนาะ
โอลิกสิทธิ์
สวัสดีครับ
ปิดไปแล้วนันตรา สวัสดีลูก
พ่ออยู่ไหนลูก
พ่ออยู่ไหนลูก
ดูบ้าน
อ้าวอะไรมึงเนี่ย
ลืมไป
พ่ออยู่ไหนลูก
<laughs> เอ้ยโอ้ย โอ้ยผู้หญิงโหดนะผู้หญิงโหดวะเห็นป่ะเห็นไม้กางเขนสู้
โหดเหรอผู้หญิงโหด ป้าเห็นไม้กางเขนสู้
สู้ใครเนี่ยสู้ใครเนี่ยโหไม้กางเขนสู้ใหญ่
สู้ใครเนี่ย โอ ไม้กางเขนสู้ใหญ่
แล้วพวกเราเนี่ยมันเป็นตัวอะไรเนี่ยก็อดซิลล่า
เฮ้ยเราไป
ซิลล่ากันเลย
เราถอยหลัง
อย่าถอยหลัง
แบบนึงแค่ของแดงก่อน อุ้ย เลยทีเดียว
ทำไมโลกใบนี้มันจะกระตุกเหลือเกิน
อ้าวกระตุกละพ่อ
อ้าวเว้ย
อ้าวกระตุกละพ่อ
ไม่ใช่
ไม่ก็เห็นคนอื่นแม่งเดินกระกึกกระกึกกัน
เน็ตพ่อกากไง
เน็ตพ่อกากไง
โอ้
ไม่เกี่ยวลูก
เฮ้ยออกมา
เฮ้ยออกมา
ถ้าเน็ตพ่อกาก
พี่พ่อมาช่วยคนนี้หน่อย
พี่พ่อมาช่วยคนนี้หน่อย
อะไรล่ะ
คนนี้เขาถูกขังอะพ่อ
พ่อกระเบา
คนนี้เขาถูกขังอะพ่อ
ใครขัง
เขาแบบโดนขังปุ๊บออกมาไม่ได้เลย
เขาแบบโดนขังปุ๊บออกมาไม่ได้เลย
ผม
ไหนวะ
โอม
อ่าเขียวเสมอ
เวอร์จะเขียว
โอ้ยจะเขียว
กดออกไม่ได้อะ
เขียวท้าตูเลย
ผมไม่ต้องออกมาก็ได้นะไม่ต้องเสียแรงการสู้คนอื่น
ผมไม่ต้องออกมาก็ได้นะไม่ต้องเสียแรงการสู้คนอื่น
เอาแล้วใครมาขังน้องแบบนี้เนี่ย น้อง เจอกันชาติหน้านะลูก พ่อไม่รู้ว่าจะช่วยลูกยังไงดีแล้วลูกแล้วใครมาสร้างประตูกันไว้เนี่ยกันไว้เพื่ออะไรเนี่ย
จะเลยเพื่อความสะดวกครับ
ก็เลยเพื่อความสะดวกครับ
เฮ้ย
สะดวกหรือว่าความชิบหาย
ความชิบหายครับ
ความชิบหายครับ
ตก โอ้
เชียร์เทียงดีนะ เอ้ยยิงเว้ยยิงเว้ยลูกสมุนยิงยิงยิง กูไม่รู้กูจะทำอะไรกูเชียร์อย่างเดียวก็พอละ
อืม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 
แร่ แร่คิปเปอร์ที มิ
อืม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  อืมอืม
ค่ะ
อ้าว
อ้าว
ตายเฉย
แล้วใครอืออืออือ
ตายเฉย
อ้าวลูกพ่อขี้เกียจเสก pickaxe ให้ลูกแล้วนะ
ไม่ต้องเสกแล้วก็ได้ตายแล้ว
ไม่ต้องเสกแล้วก็ได้ตายแล้ว
เดี๋ยวแม่งก็เสกใหม่อยู่ดี
เดี๋ยวเล่นอีกตาหนึ่งเดี๋ยวเล่นอีกตาหนึ่งมึง
เดี๋ยวเล่นอีกตาหนึ่งเดี๋ยวเล่นอีกตาหนึ่งมึง
โอ้ยสีเหลืองเอ้า
ขนาดนี้เอ็มซีทีวีเกมเท่านะครับสวัสดีครับ
ขนาดนี้เล่นซีทีวีเกมใช่นะครับ